มาปรับราคารถพิเศษอีกแล้วนะครับผมสำหรับ อ่ารถแมคโครโคมัสุ พี ซี สามสิบรุ่นเจ็ดนะครับ ปรับราคารถพิเศษให้ครับด่วนๆเลยครับ อ่า จากหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทวันนี้ไม่ขายครับ วันนี้ขายเพียงหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับ ฟังไม่ผิดครับโคมัสุ พี ซี สามสิบรุ่นเจ็ดตัวนี้เป็นปั๊มนิ้ว control น้ำมันนะครับผมตัวนี้ อ่า ช่วงล่างสวยนะครับ ใบมีดสวยนะครับมีใบมีดด้วย นะครับ เป็นปั๊มนิ้ว control น้ำมันเครื่องยนต์สามสูบครับ อ่า เป็นของโคมัสุเลยนะครับผม อ่า เป็น control สั้นเรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ครับ ยืนยันราคาเพียงสามวันเท่านั้นครับ ราคานี้เพียงสามวันเท่านั้นใครเร็วใครได้เลย นะครับ อ่า มีระบบแยกให้พร้อมเรียบร้อยครับ ราคานี้สุดคุ้มครับ หนึ่งแสนสามหมื่น หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับผม อ่าจัดราคาพิเศษให้ เอฟ ซี ไปเลยนะครับ ช่วงนี้ลดล้างสต็อกครับผม อ่า ถ้าได้สนใจก็ โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า ครับ ดูรถได้ที่สาขาสองครับ ตีมีตังแท็กเตอร์ครับผม อ่า ตีมีตังแท็กเตอร์นะครับ อ่า สนใจยังไงก็เข้ามาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านได้เลยนะครับผม อ่า มาทดสอบระบบมาทดลองขับครับ คันนี้ อ่า เป็น ขนาดสามตันนะครับ ขนาดสามตัน เครื่องดีครับ เครื่องดีนะครับผม ปั๊มก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่า ท่านใดก็ท่านใดมองหารถ ไปไว้ใช้ในหน้างานนะครับ หน้างานก่อสร้างหรือว่าในส่วนของเกษตรกรนะครับ ชาวสวนชาวไร่นะครับ ต้องการไปไว้ขุดร่อง อ่า ขุดร่องระบายน้ำหรือว่าจะเป็นขุด คลองไส้ไก่นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ผมตัวนี้ อ่าสำหรับท่านใดกำลังมองหารถไซส์ขนาด อ่า ขนย้ายสะดวกง่ายๆนะครับ เทรลเลอร์ลากปิกอัพก็ลากได้นะครับ อันนี้ก็ขนาดสามตันนะครับ พี ซี สามสิบ อ่าตัวนี้จะเป็นรุ่นเจ็ดนะครับ มีผานเกจหน้าให้พร้อมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาดูมาชมคลิปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับสำหรับ ช่อง YouTube พิทักษ์บุรีรัมย์นะครับ ก็อัปเดตให้ทุกวันนะครับผม ตอนนี้อัปเดตวันต่อวัน เป็นเรียวๆกันไปเลยนะครับผม ตอนนี้ไม่ค่อยได้ ตกแต่งคลิปเยอะครับ เอาแบบเรียวๆให้ดูให้ดูรถกัน นะครับ โซ่ช่วงล่างสวยครับ ตัวนี้แท็กเต็มนะครับ โซ่ช่วงล่างสวยแท็กเต็ม เอ แอล ดี นะครับผม boom arm ไม่มีปะนะครับผม อ่า แล้วก็มีลายแยกมาให้ด้วยเตากระต่ายใช้งานได้ครบนะครับ อ่า ตัวนี้จะมีระบบสวิงคอด้วยนะครับ สำหรับท่านใดหารถแมคโครไว้ใช้งาน ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยครับ ราคานี้มีมาไม่บ่อยนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นบาท หนึ่งแสนสามหมื่นบาท ราคานี้ถือว่าสุดคุ้มเลย นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับ ต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับผมผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมนะครับ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคน อ่า ที่ให้การอุปการะอุปเคราะห์อุปการะ อนุเคราะห์นะครับสงเคราะห์ ทางทีมงานด้วยดีเสมอมาและตลอดไปครับ จากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมบริษัท ที เอส แทรกเตอร์การเกษตรยนต์สองพันสิบสองจำกัด นะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ครอบครัวของทุกท่านทุกคนเทินสาธุครับผม สวัสดีครับ